ยอดอานุภาพไม่มีประมาณ พระคาถาเงินล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พระคาถาเงินล้านเรียกว่าเป็นสุดยอดพระคาถา มีหลักฐานที่มาของคาถายอดพุทธคุณไม่เคยมีปรากฏมาก่อน นับตั้งแต่คาถาประทานโดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสองพระองค์คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สามในภัทรกัปนี้ คาถาจากพระปัจเจกพระพุทธเจ้า สืบสายจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค มอบแก่ลูกหลานโดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง ท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่าศรี ท่านพระเจ้าแม่มัตสี บริวารท้าวเวสสุวรรณ นำคาถามาบอกหลวงพ่อ ก็มีประวัติปรากฏเกี่ยวข้องกับคาถา เกินจะกล่าวได้ทั้งหมด อานุภาพของพระคาถา ทั้งปัดอุปสรรคเหตุร้ายไม่เกิด เมตตา มหาลาภ ค้าขายดี เรียกเงินแสนเงินล้าน เร่งลาภให้เร็วขึ้น ลาภไม่ขาดสาย เมื่อยกคาถาขึ้นสวดอำนาจพุทธคุณ ก็อาจทำให้ผู้สวดมีพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งกายวาจาใจ ก็มีเดช ดึงดูดเหนี่ยวนำ แต่สิ่งดีๆให้มาปรากฏเป็นโชคลาภ เงินทอง ความสุข ความเจริญ และมีสุคติเป็นที่สุด ก็เป็นได้ พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกวัน วันละเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าคาถา นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ให้บูชาเก้าจบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด เกร็ดที่มาคาถาเงินล้าน สัมปติฉามิ คาถาสนองกลับเหตุร้ายไม่เกิด ภัยที่จะเข้ามาหาเราจะถูกผลักไปหาเจ้าของ คือการปัดอุปสรรคไม่ให้ก้ำกลายเข้ามา นาสังสิโม คาถา พระพุทธกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชทานสวดคาถาจบแรก นึกถึงพระองค์ คาถาเงินล้านจึงมีผล บทแรก พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา อันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา แต่เขามาบอกว่ามีผลแน่นอนคือว่า แกจะไม่ยอมให้ลูกแกจน พูดง่ายๆก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันบอกว่าให้หมด บทที่สอง พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภา ภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สาม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาเรียกลาภ ปลุกพระวัดพนัญเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้าน มียักษ์ตนหนึ่ง นำความจากท้าวเวสสุวรรณนำคาถามาบทหนึ่ง เป็นของพระกัสสปะสัมมาพุทธเจ้า สวดภาวนาทุกวันจะมีอำนาจ เหตุร้ายไม่เกิด และเป็นมหาลาภ นำมาสวดก่อนคาถาพระปัจเจก จากหนังสือลูกศิษย์บันทึกหน้า ห้าสิบ ให้นึกขอกับท่าน สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านท้าวเวสสุวรรณจึงมีผล บทที่ห้า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สืบจากหลวงปู่ปานวัดบางนมโค คาถาเงินงอก หลวงพ่อวัดท่าซุงเคยเล่าให้ฟังว่า นายแจ่มเปาเล้งภาวนา คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ประเภทภาวนาเป็นล่ำเป็นสัน บอกลูกเมียว่าหลวงพ่อปานบอกว่าคาถานี้ภาวนาแล้วรวย บทที่หกสัมปติฉามิ บทนี้เป็นคาถาเร่งลาภให้ได้เร็วขึ้น บทที่เจ็ดเพ่งเพ่งพาพา หาหา เรือรือ เป็นคาถามหาลาภพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบอกหลวงพ่อเมื่อ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นภาษาโบราณ แต่เทียบกับภาษาไทยอ่านได้อย่างนี้ เป็นคาถามหาลาภ มีผลยิ่งใหญ่มาก หลวงพ่อสอนว่าคาถาเงินล้าน สวดแค่วันละเก้าจบ ยังทำไม่ได้ คนคนนั้นก็ไม่น่าจะรวยตามอานุภาพของคาถา แนะนำเกร็ดเกี่ยวกับคาถาเงินล้าน สวดคาถานี้จบแรกหลวงพ่อฤาษีกำชับให้นึกขอบารมีพระพุทธเจ้า คาถาจึงมีผล หากสวดเก้าจบเป็นเบี้ยยาไส้ ช่วยให้คล่องตัว ในความเป็นอยู่ไม่อัตคัด ถ้า อับจนเงินตึงตัวสวดอย่างน้อยสามสิบจบต่อวัน การเงินจะดีขึ้น ทำวิโมกข์ฉบับที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด ภาวนาจนจิตเป็นสมาธิลาภผลก็มาเร็วตามอำนาจฌานสมาธิ เพราะสมาธิฌานจัดเป็นคุรุกรรมหรือว่ากรรมหนัก ย่อมให้ผลก่อนกรรมอื่น ยันยอดธงพิชัยสงครามใช้คู่กับคาถาเงินล้านได้ ใช้คาถานี้ร่วมกับพระคำข้าว พระหางหมากจะรวยใหญ่ สนทนาธรรมเล่มหกหน้าที่สามสิบเก้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้าท่านมาโปรดบอกว่า ถ้าภาวนาคาถาเงินล้านเป็นกรรมฐาน ทรงอารมณ์โดยไม่เคลื่อนเลยวันละหนึ่งชั่วโมง จะสร้างโบสถ์กี่หลังก็ทำได้ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน สรุปคาถาบทนี้มีลาภมาก ใครที่ภาวนาไปแล้ว จะมีความเป็นสุข มีลาภสักการะ ถ้าทำจิตเป็นสมาธิ สมาธิสูงเท่าไหร่ ลาภมากเท่านั้น ขณะภาวนาไม่ต้องไปอยากได้เงินได้ลาภ เพราะคาถาก็บอกอยู่แล้วเป็นคาถาเงินล้าน ผลก็เป็นไปตามนั้น จะมากน้อยต่างกัน ก็ตามอัตภาพบุญวาสนาที่สั่งสม ถ้าสมาธิสูงขึ้นมา การทำมาหาได้ลาภสักการะก็มากขึ้นจริงๆ หนักๆเข้า ก็มีหลายท่าน จิตก็เข้าถึงทิพย์จักขุญาณ สามารถรู้ทันเหตุทันต่างๆ ได้ตามที่ตนปรารถนา อันเป็นผลมาจากพุทธานุสติของคาถาทิพย์จักษุ ก็จะแจ่มแจ้ง ด้วยพุทธานุภาพและเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้โดยง่าย ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ หากมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกดขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ